สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับกลับสู่เสียงจากยักษ์ในใจ พื้นที่ที่เราเชื่อเสมอว่า คุณยิ่งใหญ่ได้กว่าที่คุณคิด เคยรู้สึกไหมครับว่าบางครั้งตัวเราเหมือนภูเขาน้ำแข็ง สิ่งที่คนอื่นเห็นเป็นเพียงแค่ยอดเล็กๆ แต่ภายใต้ผิวน้ำนั้น มีมวลมหาศาลซ่อนอยู่ และนั่นคือสิ่งที่ผมอยากชวนทุกคนดำดิ่งลงไปสำรวจในวันนี้ครับ ท่านผู้ฟังครับ ขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามช่องเสียงจากยักษ์ในใจ วันนี้ทำตามคำเรียกร้องจากแฟนผู้ติดตาม เรามาคุยกันกับยักษ์ในตัวเรากันสักหน่อย นี่คือ episode ที่เป็นเหมือนแก่นแท้ของช่องเรา กับหัวข้อ ปลุกพลังยักษ์ใหญ่ในตัวคุณ วิธีดึงศักยภาพที่ซ่อนอยู่ออกมาใช้ให้เต็มร้อย มาค้นพบกุญแจดอกสำคัญ ที่จะไขประตูบานที่หนักที่สุดในใจคุณไปพร้อมกันครับ คุณครับ เคยมีสักวูบหนึ่งไหม ที่คุณตื่นขึ้นมาตอนเช้า มองตัวเองในกระจก แล้วเกิดคำถามขึ้นมาในใจว่า นี่เราทำได้แค่นี้จริง ๆ หรือ ชีวิตเรามันสุดทางแค่นี้แล้วหรือยังไงคำถามนี้ไม่ได้แปลว่าคุณไม่เก่งนะครับ แต่มันคือเสียงกระซิบเบาๆ จากบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวคุณในตอนนี้ มันคือเสียงของศักยภาพที่กำลังดิ้นรนอยากจะออกมา แต่ถูกอะไรบางอย่างกดทับเอาไว้ ลองจินตนาการตามผมนะครับ เหมือนกับเรื่องเล่าของควานช้าง คุณเคยสังเกตไหมว่า ช้างตัวมหึมา น้ำหนักหลายตัน ที่มีพละกำลังลากซุงได้ทั้งต้นทำไมมันถึงยอมถูกล่ามไว้กับหลักไม้เล็กๆ ด้วยโซ่เส้นบางๆ เพียงแค่นั้น ทั้งที่จริงแล้ว แค่มันสะบัดขาเบาๆทีเดียว หลักไม้นั้นก็กระเด็น โซ่มันก็ขาดกระจุยแล้วครับ แต่ทำไมมันถึงไม่ทำคำตอบมันอยู่ที่ความทรงจำครับ เพราะตอนที่มันยังเป็นลูกช้างตัวเล็กๆ มันเคยถูกล่ามด้วยโซ่เส้นนี้ ตอนนั้นมันพยายามดิ้นรนแล้ว ดิ้นจนขาถลอก ดิ้นจนเจ็บปวด แต่มันสู้แรงโซ่ไม่ไหว ลูกช้างตัวนั้นจึงเรียนรู้ว่า ฉันสู้โซ่เส้นนี้ไม่ได้ และความเชื่อนั้นก็เติบโตมาพร้อมกับร่างกายของมัน จนวันที่มันกลายเป็นช้างยักษ์ มันก็ยังเชื่อฝังใจว่า โซ่เส้นเล็กๆนั้น แข็งแกร่งกว่าตัวมัน คุณครับ มนุษย์เราก็ไม่ต่างกัน เราทุกคนมียักษ์ใหญ่ที่ทรงพลังซ่อนอยู่ในตัว ยักษ์ที่ชื่อว่า ศักยภาพไร้ขีดจำกัด แต่เรากลับถูกล่ามไว้ด้วยโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น โซ่ที่ชื่อว่า ความเชื่อผิด เราถูกสังคมบอกว่าเราไม่เก่ง เราถูกเกรดในโรงเรียนตัดสินว่าเราไม่ได้เรื่อง หรือเราอาจจะเคยล้มเหลวในอดีต จนเราสร้างกำแพงขึ้นมาขังตัวเองเอาไว้ และบอกตัวเองซ้ำๆว่า ฉันทำไม่ได้หรอก ฉันมันคนธรรมดา แต่วันนี้ ผมอยากจะบอกความจริงข้อหนึ่งกับคุณ ความจริงที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล นั่นคือยักษ์ในตัวคุณ มันไม่ได้ตายครับ มันแค่หลับอยู่ และโซ่ตรวนที่ล่ามคุณไว้ มันไม่ได้ทำจากเหล็กกล้า แต่มันทำจากความคิดของคุณเอง ศัตรูที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่เจ้านายที่ดุด่า ไม่ใช่เศรษฐกิจที่ย่ำแย่ หรือคู่แข่งที่เก่งกาจ แต่คือเสียงเล็กๆในหัวคุณที่คอยบอกให้คุณหยุด คอยบอกให้คุณกลัว คอยบอกให้คุณไม่คู่ควร วันนี้ วินาทีนี้ เราจะเดินไปกระชากโซ่เส้นนั้นออกด้วยกัน เราจะปลุกยักษ์ที่หลับไหลให้ตื่นขึ้นมา เพราะทันทีที่คุณรู้ตัวว่าคุณแข็งแกร่งแค่ไหน โซ่ตรวนแห่งความคิดเหล่านั้น จะไม่มีวันพันธนาการคุณได้อีกต่อไป แต่เดี๋ยวก่อนครับ การจะกระชากโซ่ตรวนนี้ เราต้องรู้ก่อนว่ามันสร้างมาจากอะไร ทำไมสมองของมนุษย์เราถึงชอบสร้างกรอบมาจำกัดความสามารถของตัวเองนัก ในทางจิตวิทยาเราเรียกสิ่งนี้ว่า ความเชื่อที่จำกัดตัวเอง มันคือชุดความคิดที่ฝังรากลึก เปรียบเสมือนระบบปฏิบัติการเก่าๆในคอมพิวเตอร์ ที่คอยสั่งการชีวิตคุณแบบอัตโนมัติ คุณรู้ไหมครับว่า สมองของมนุษย์เหล่านั้น ถูกออกแบบมาเพื่อความอยู่รอด ไม่ใช่เพื่อความสำเร็จ สมองส่วนสัญชาตญาณดึกดำบรรพ์ของเรา มีหน้าที่หลักคือปกป้องเราจากอันตราย ในสมัยก่อน อันตรายคือเสือ คือสัตว์ร้าย การไม่ออกไปจากถ้ำคือความปลอดภัย ดังนั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดจะทำอะไรใหม่ ๆ คิดจะออกจากงานประจำมาทำธุรกิจ คิดจะลุกขึ้นมาพูดในที่สาธารณะ หรือคิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง สมองส่วนนี้จะทำงานทันที มันจะส่งสัญญาณเตือนภัยว่า อันตราย อย่าไป อยู่ที่เดิมเถอะ ปลอดภัยดีแล้ว มันจะขุดเอาความทรงจำย่ำแย่ในอดีตขึ้นมาขู่คุณ จำตอนนั้นได้ไหม ที่เธอล้มเหลว จำตอนนั้นได้ไหม ที่เพื่อนล้อ เพื่อรั้งให้คุณอยู่ในจุดเดิม จุดที่เราเรียกกันสวยหรูว่า พื้นที่ปลอดภัย หรือ Comfort Zone แต่ความจริงก็คือ ในโลกยุคปัจจุบัน ไม่มีเสือเขี้ยวดาบรอขย่ำคุณอีกแล้ว การที่คุณลุกขึ้นมาทำตามความฝัน ไม่ได้ทำให้คุณตาย แต่สมองมันแยกไม่ออกครับ ระหว่างความกลัวตายกับความกลัวขายหน้า เมื่อคุณเข้าใจกลไกนี้ คุณจะเริ่มมองเห็นโซ่ตรวนชัดเจนขึ้น มันคือเสียงพ่อแม่ที่เคยห้ามเราด้วยความเป็นห่วง มันคือเสียงคุณครูที่เคยตำหนิเรา มันคือเสียงเพื่อนที่เคยดูถูกเรา สิ่งเหล่านี้ถูกบันทึกไว้และกลายเป็นเสียงของคุณในวันนี้ แต่ข่าวดีก็คือ ความเชื่อไม่ใช่ความจริง ความเชื่อเป็นสิ่งที่เปลี่ยนได้ เหมือนเสื้อผ้าที่คุณใส่ ถ้ามันคับเกินไป ถ้ามันเก่าเกินไป คุณก็แค่ถอดมันทิ้ง แล้วหาชุดใหม่ที่เหมาะกับตัวคุณในตอนนี้มาใส่แทน คุณต้องเริ่มตั้งคำถามกับเสียงในหัว เมื่อไหร่ที่มันบอกว่าทำไม่ได้ ให้คุณสวนกลับไปว่าทำไมจะทำไม่ได้ มีหลักฐานอะไร หรือฉันแค่ยังไม่รู้วิธีทำเฉยๆ การตั้งคำถาม คือกุญแจดอกแรกที่จะไขโซ่ตรวนนี้ออก เพราะเมื่อคุณเริ่มสงสัยในความกลัวของตัวเอง ความกลัวนั้นจะเริ่มหมดพลังลงทันที และนั่นคือวินาทีที่ยักษ์ในตัวคุณ เริ่มขยับตัวแล้วครับ เมื่อโซ่ตรวนเริ่มคลายออก ยักษ์ในตัวคุณเริ่มลืมตาตื่น สิ่งที่มันต้องการตอนนี้คือ อาหาร ไม่ใช่อาหารกายนะครับ แต่เป็นอาหารใจที่จะทำให้มันมีพละกำลังแข็งแกร่งขึ้น อาหารจานหลักของยักษ์คือคำพูดที่คุณใช้คุยกับตัวเอง คุณเชื่อไหมครับว่า คนเราคุยกับตัวเองในหัววันละหลายหมื่นคำ และน่าตกใจที่ส่วนใหญ่เป็นคำด้านลบ เราด่าตัวเองเก่งกว่าด่าคนอื่นเสียอีก ทำไมฉันโง่แบบนี้ ฉันทำอะไรก็พัง คำพูดเหล่านี้เปรียบเสมือนยาพิษที่เราหยดลงไปในจิตใจของยักษ์ทุกวัน แล้วเราจะหวังให้มันแข็งแรงได้อย่างไร จริงไหมครับ นักจิตวิทยาค้นพบว่า จิตใต้สำนึกของเราแยกไม่ออกว่าเรื่องไหนเรื่องจริง เรื่องไหนเรื่องแต่ง มันรับรู้แค่สิ่งที่เราป้อนให้มัน ถ้าคุณบอกว่าคุณเป็นคนขี้แพ้ มันจะพยายามทำทุกวิถีทางให้พฤติกรรมของคุณสอดคล้องกับคำว่าขี้แพ้ เพื่อยืนยันว่าคุณคิดถูก ดังนั้นวิธีเปลี่ยนชีวิตที่ง่ายและทรงพลังที่สุด คือการเปลี่ยนคำศัพท์ในหัวคุณ เปลี่ยนจากฉันทำไม่ได้ เป็นฉันกำลังเรียนรู้วิธีทำ เปลี่ยนจากยากจัง เป็นท้าทายดีนะ อย่าเพิ่งคิดว่านี่คือการโลกสวยหลอกตัวเองนะครับ แต่นี่คือวิทยาศาสตร์ เมื่อคุณเปลี่ยนคำพูด สมองจะหลั่งสารเคมีที่ต่างออกไป ความรู้สึกคุณจะเปลี่ยน และเมื่อความรู้สึกเปลี่ยน การกระทำก็จะเปลี่ยนตาม นอกจากคำพูดแล้ว ยักษ์ของคุณยังต้องการชัยชนะเล็กๆ อย่าเพิ่งไปคาดหวังจะล้มช้างตัวใหญ่ในวันแรก สมองเราชอบรางวัลครับ มันเสพติดสารแห่งความสุขที่ชื่อว่าโดปามีน ทุกครั้งที่คุณทำสำเร็จ แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อย สมองจะหลั่งสารนี้ออกมา และทำให้คุณรู้สึกฮึกเหิม ลองตั้งเป้าหมายที่เล็กมากๆดูสิครับ เช่น วันนี้จะอ่านหนังสือแค่2หน้า วันนี้จะตื่นเช้าขึ้น10 นาที เมื่อคุณทำได้ให้ฉลองกับตัวเอง บอกตัวเองว่าเยี่ยมมาก การสะสมชัยชนะเล็กๆแบบนี้ มันคือการสร้างกล้ามเนื้อแห่งความมั่นใจ มันเหมือนกับการที่คุณหลอกสมองให้เสพติดความสำเร็จ ยิ่งคุณชนะเรื่องเล็กเท่าไหร่ ยักษ์ในตัวคุณจะยิ่งตัวใหญ่ขึ้น มันจะเริ่มเชื่อว่า เฮ้ย เราก็ทำได้นี่หว่า เราก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย และเมื่อความมั่นใจนี้สะสมมากพอ มันจะกลายเป็นพลังมหาศาล ที่พร้อมจะผลักดันให้คุณไปทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมหลายเท่าตัว โดยที่คุณไม่รู้ตัวเลย ตอนนี้ยักษ์ของคุณตื่นแล้ว ได้กินอาหารจนแข็งแรงแล้ว แต่ยักษ์ที่มีพลัง ท่านนั่งเฉยๆก็ไม่มีประโยชน์ พลังงานนี้ต้องถูกปลดปล่อยออกมาผ่านการกระทำ และเคล็ดลับทางจิตวิทยาที่สุดยอดที่สุด ในการดึงศักยภาพออกมาใช้ คือเทคนิคที่เรียกว่า แกล้งทำจนทำได้จริง หรือถ้าพูดให้ดูเป็นวิชาการหน่อยคือ การสวมวิญญาณคนสำเร็จ คุณเคยได้ยินไหมครับว่า ใจเป็นนาย กายเป็นบ่าว แต่ความจริงแล้ว กายกับใจมันสื่อสารกันสองทางครับ คุณสามารถใช้ร่างกายสั่งการจิตใจได้ ลองนั่งห่อไหล่ ก้มหน้า ทำหน้าเศร้าๆดูสิครับ เป็นยังไงครับ รู้สึกหมดแรงไหม ทีนี้ลองเปลี่ยนใหม่ครับ ยืดตัวขึ้น อกผาย ไหล่พึง เงยหน้าขึ้นเล็กน้อย สูดหายใจเข้าลึกๆ รู้สึกไหมครับว่าพลังงานมันเปลี่ยนไปทันที นี่คือสิ่งที่เรียกว่า ท่าทางแห่งพลัง การที่คุณจัดระเบียบร่างกายให้เหมือนคนมั่นใจ สมองจะได้รับสัญญาณว่า ตอนนี้ฉันกำลังเป็นผู้นำ ระดับฮอร์โมนความเครียดจะลดลง และฮอร์โมนแห่งความมั่นใจจะพุ่งสูงขึ้น ดังนั้นถ้าคุณอยากเป็นคนแบบไหน ให้สวมบทบาทเป็นคนนั้นตั้งแต่วินาทีนี้ อย่ารอให้เก่งก่อนแล้วค่อยมั่นใจ แต่จงมั่นใจเพื่อให้เก่ง ถ้าคุณอยากเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ ให้ถามตัวเองว่า นักธุรกิจคนนั้น เขาเดินยังไง เขาพูดยังไง เขาตื่นกี่โมง เขาจัดการปัญหายังไง แล้วเลียนแบบพฤติกรรมนั้นทันที ยักษ์ในตัวคุณ ต้องการงานทำครับ และงานของมันคือการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ ไฟแห่งแรงบันดาลใจอาจจะจุดติดง่าย แต่มันก็มอดง่ายเช่นกัน สิ่งที่จะเลี้ยงไฟให้ลุกโชนตลอดไป คือเชื้อเพลิงที่ชื่อว่าวินัย อย่ารอให้อารมณ์ดีแล้วค่อยทำ เพราะมืออาชีพเขาลงมือทำแม้ในวันที่ไม่อยากทำ เขาทำทั้งที่กลัว เขาทำทั้งที่ยังไม่พร้อม เพราะเขารู้ว่าการกระทำจะสร้างแรงบันดาลใจ ไม่ใช่รอแรงบันดาลใจมาสร้างการกระทำ เมื่อคุณแกล้งทำเป็นคนเก่งอย่างต่อเนื่อง ทำซ้ำๆทุกวัน สมองของคุณจะเริ่มสร้างเส้นใยประสาทใหม่ จนวันหนึ่ง คุณจะไม่ได้แกล้งทำอีกต่อไป แต่คุณจะกลายเป็น คนคนนั้นจริงๆ คนที่ยอดเยี่ยม คนที่ทรงพลัง คนที่คุณเคยฝันอยากจะเป็น เดินทางมาถึงตรงนี้ คุณคงสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง ที่กำลังพลุ่งพล่านอยู่ในอกใช่ไหมครับ ยักษ์ในตัวคุณ ตอนนี้มันยืนตระหง่าน โซ่ตรวนขาดกระจุย สายตามุ่งมั่นพร้อมจะลุยกับทุกอุปสรรค แต่ผมต้องบอกความจริงข้อสุดท้ายครับ การปลุกยักษ์ไม่ใช่พิธีกรรมที่ทำครั้งเดียวจบ ไม่ใช่ว่าฟังพอดแคสต์นี้จบแล้ว ชีวิตคุณจะโรยด้วยกลีบกุหลาบตลอดไป ชีวิตจริงคือการเดินทางที่ไม่มีวันสิ้นสุด มันคือเกมยาว ระหว่างทางคุณจะเจอวันที่ฝนตก วันที่พายุเข้า วันที่ยักษ์ของคุณอาจจะเพลียหรือเผลอหลับไปบ้าง โซ่ตรวนแห่งความกลัวเส้นใหม่ๆ อาจจะพยายามกลับมาพันธนาการคุณอีกครั้ง แต่มันไม่เหมือนเดิมแล้วครับ เพราะตอนนี้คุณรู้แล้ว คุณรู้วิธีปลุกมันตื่น คุณรู้วิธีกระชากโซ่ตรวน คุณรู้วิธีเติมอาหารให้ใจ และคุณรู้วิธีเชิดหน้าสู้กับปัญหา อุปสรรคจะไม่ได้มีไว้เพราะหยุดคุณอีกต่อไป แต่มันจะมีไว้เพื่อทดสอบพละกำลังของยักษ์ในตัวคุณ ปัญหาจะกลายเป็นแค่โจทย์ฝึกสมอง ความล้มเหลวจะกลายเป็นแค่บทเรียน จงจำไว้เสมอครับว่า คุณยิ่งใหญ่กว่าทุกปัญหาที่คุณเจอ ศักยภาพในตัวคุณมันลึกซึ้งเหมือนมหาสมุทร ยิ่งคุณดำดิ่งลงไปค้นหา คุณก็จะยิ่งเจอสมบัติล้ำค่ามากขึ้นเรื่อยๆ อย่าหยุดที่จะพัฒนา อย่าหยุดที่จะเชื่อมั่น และอย่าหยุดที่จะท้าทายตัวเอง อย่าปล่อยให้ยักษ์หลับไหลอีกเลยครับ โลกใบนี้ต้องการพลังของคุณ ครอบครัวของคุณต้องการความแข็งแกร่งของคุณ และตัวคุณเองในอนาคตกำลังรอขอบคุณคุณในวันนี้ ที่กล้าลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง สูดหายใจเข้าลึกๆครับ เก็บความรู้สึกฮึกเหิมนี้ไว้ แล้วถามตัวเองว่า สิ่งแรกที่ฉันจะทำทันทีที่เสียงผมเงียบลงคืออะไร อย่าให้มันเป็นแค่ความคิด แต่จงทำให้มันเป็นความจริง ลุกขึ้นครับ ลุกขึ้นไปปล่อยของ ลุกขึ้นไปสร้างตำนานในแบบของคุณ เพราะคุณคือยักษ์ใหญ่ที่ตื่นแล้ว แล้วคุณล่ะครับ คิดยังไงกับเรื่องนี้ แสดงความคิดเห็นแชร์ประสบการณ์ของคุณได้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ขอบคุณที่ติดตามเสียงจากยักษ์ในใจใน EP นี้ครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาที่ช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองและคนอื่นมากขึ้น อย่าลืมกดติดตาม แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ